เธอคนนี้นั้นคือจอมเวทที่อยู่มาแล้วนับพันปี เธอเป็นจอมเวทที่มีความสามารถยากจะหาใครเทียบได้ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาพูดถึง Frieren จากเรื่อง Frieren Beyond Journey's End กันครับ
千年以上生きた魔法使い。
โดยเรามาเริ่มทำความรู้จักเธอกันเลยครับ Frieren นั้นปรากฏรูปร่างเป็นเอลฟ์ที่มัดผมแกะสีขาว สวมเชิ้ตลายทางสีดำขาว และสวมแจ็คเก็ตสีขาวประดับด้วยสีทองพร้อมด้วยกระโปรงเข้าชุดกับเข็มขัดสีดำครับ เธอสวมเสื้อคลุมสั้นสีขาวทอง และมีปกคอตั้งสูงเหนือเสื้อแจ็คเก็ตพร้อมสวมกางเกงรัดรูปสีดำและรองเท้าบูทสีน้ำตาล ประดับต่างหูสีทองและแดงครับ ภายในเนื้อเรื่องเธอได้รับบทเป็นนักเวทในกลุ่มผจญภัยของผู้กล้าฮีเมล ในการเดินทางไปโค่นล้มราชาปีศาจจนสำเร็จครับ Frieren นั้นเธอมีบุคลิกที่ง่ายๆค่อนไปทางขี้เกียจ ในฐานะเอลฟ์ที่อยู่มานับพันปีเธอนั้นเกลียดการตื่นนอนในตอนเช้าเป็นอย่างมาก อีกทั้งเธอยังใช้เวลาในการทำสิ่งต่างๆเปลืองสุดเมื่อเทียบกับมนุษย์ เธอนั้นมองว่าเวลาอันยาวนานของมนุษย์นั้นมันสั้นมากๆเมื่อเทียบกับเวลาทั้งชีวิตของเธอ ดังในตอนที่เธอได้พูดว่าการเดินทางนับสิบปีกับผู้กล้าฮิเมลนั้นเป็นแค่ระยะเวลาอันสั้น และเธอก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับผู้กล้าฮีเมลเลย แต่อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ฮีเมลจากไปเธอก็ได้ตัดสินใจที่จะเรียนรู้ในการรู้จักมนุษย์มากขึ้นครับ
短いって分かっていたのに、なんでもっと知ろうと思わなかったんだろう。
ส่วนในด้านพลังและความสามารถ เนื่องจาก Frieren นั้นเธอมีอายุมานานนับพันปี เธอจึงมีมานาจำนวนมหาศาลที่ล้นออกมาจากตัวเธอ แต่เธอก็ได้ใช้เทคนิคในการปกปิดมานา เพื่อใช้ในการล่อลวงเพื่อต่อกรกับพวกปีศาจ เธอนั้นฝึกฝนจนถึงขั้นที่เธอสามารถปกปิดมานาของเธอได้อย่างสมบูรณ์จนนักเวทที่มีความเก่งกาจอย่างอาร่าและฟอนก็ไม่สามารถตรวจจับความไม่แน่นอนของมานาเธอได้ อีกทั้ง Frieren นั้นมีความสามารถด้านการคิดวิเคราะห์สูงเป็นอย่างมาก เธอสามารถวิเคราะห์เวทมนต์ของฝ่ายตรงข้ามและตอบโต้กลับไปได้อย่างรวดเร็ว โดยจากการอ้างอิงคำพูดของออร่าในอดีตเธอนั้น ได้ทำการบุกไปถล่มกองทัพของเหล่าปีศาจจนราบคาบด้วยตัวคนเดียวมาแล้วครับ
そうか。葬送の Frieren。
その時の相手も七宝剣断頭台のアウラだ。
久しぶりだね、アウラ。
สุดท้ายจะเป็นเรื่องที่ Frieren ชอบและไม่ชอบกันครับ ข้อหนึ่ง Frieren นั้นมีคาถาที่ชอบมากที่สุดนั่นก็คือคาถาสร้างทุ่งดอกไม้ครับ โดยคาถานี้เธอได้ถูกสอนโดยอาจารย์ของเธอครับ ข้อสองชื่อ Frieren ของเธอนั้นมีความหมายในภาษาเยอรมันว่าความเย็นครับ ซึ่งต่างจากเจ้าตัวที่ไม่ค่อยชอบความหนาวสักเท่าไหร่ ข้อที่สาม Frieren นั้นชอบดอกเชอรี่น้ำแข็งที่เป็นดอกไม้ฤดูหนาว และข้อสุดท้ายในชีวิตที่ผ่านมาของเธอ เธอเคยพ่ายแพ้ให้กับนักเวทที่มีพลังไม่ถึงครึ่งของเธอ โดยมีครึ่งหนึ่งที่เป็นมนุษย์ครับ
まだ寝てる。frieren 様。
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องอื่นไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ